สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่วงทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ กะจันจอเขามาไกลเขามาเรื่อยๆครับสำหรับ สิ้นเดือน กสิก้าวเข้าสู่เดือนมิถุนายน กลางปีนะครับ ครึ่งปีอ่ะ เดือนมิถุนายนนี่คือครึ่งปีเลยเลยพี่น้อง ก็เป็นเดือน ที่ทาง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำหนดไว้เป็นมือปิดวงเนาะครับเนาะคือ ยี่สิบเก้า มิถุนา สำหรับมื้อนี้ครับทางทีมงานรถตู้เดินทางมารับแม่หน่อยนะครับ มื้อแลง อยู่ที่สกลนครนะครับ พี่น้องงานมื้อแลงอยู่ที่ จังหวัดสกลนครนะครับ แม่น้อยก็ได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านหาหมอนะครับ ตรวจร่างกาย หลังจากที่ตรวจร่างกายหาหมอรักษาอาการ ความดัน เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อม เดินทางกับทีมรถตู้ต่อนะครับ ไปรอบนี้นี่ยาวนะครับ พี่น้อง ก็มีคิวมาไกลๆบ้าน จังหวัดใกล้เคียงคือวันที่ สิบแปด สิบเก้าเลยนะครับ หรือว่า ปิดวงเธอเดียวเลยนะครับสิได้เดินทางกลับมาบ้าน นี่ บรรยากาศเศร้าๆครับ สดชื่นดีนะครับ <coughs> เนี่ย งานก่อสร้างเฮ็ดกำแพงกะดำเนินการไปทุกมือทุกมือเห็น ความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลงทุกมือทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดแล้วครับสำหรับทีมงาน ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ทีมงาน เจจำปี ทีมงานช่างด่วนนะครับ ลูกพี่พาลูกน้องเฮ็ดครับ ตัวนี้คือ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้รับเหมาหลายๆชุดเนาะครับเนาะที่ บางชุดก็นั่งเบิงลูกน้องเฮ็ดนะครับ บางชุดก็ทิมให้ลูกน้องเฮ็ด แต่สำหรับทีมงานสร้างด่วนคือพาลูกน้องเฮ็ดนะครับ ลุยเองตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำซุมื้อซุมื้อรองเท้าก็บ่ใส่หมวกก็บ่มี <laughs> เจจำปีก็ให้กำลังใจลูกน้องครับ มื้อใดสร้างด่วนบ่มาสร้างด่วนไปงานอื่นทางอื่นเจจำปีก็สิพาลูกน้องเฮ็ดนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านก็เข้ามาทุกมื้อทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนนะครับ มาคุมงาน มาดูงาน บ่แม่นครับ มาถ่ายคลิปครับ สำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ งานก่อสร้างกำแพงเนาะครับเนาะ ด้านหน้า ทีมงานที่รับผิดชอบ การขึ้นเสาขึ้นโครงก็รับผิดชอบนะครับ ทีมงานที่รับผิดชอบการก่อก็ไล่ก่อไปเรื่อยๆนะครับการขึ้นคาน เททับแนวก็ไล่เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับส่วนทีมงานรับผิดชอบ การขนอิฐสมปูน ก็มีแต่กุลสตรีครับ มีแต่สุภาพสตรีทั้งนั้นนะครับ เบิ่ง หมูอ้วน บักกะโลมาแล้ว บักกะโล บักกะโลเห็ดเพาะ โอ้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  โอ้ ดนดนสิได้ลงแขเท่านึง หาวดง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 เลย โดด <laughs> เป็นตะเบิงเป็นตะเบิงดุกดิก บัดนี้ข้างกำแพงนี่ก็สิบ่อปลานี่ ดินก็สิบ่ได้เซาะมาเลย ก็สิเอาพวกไอ้ ตะไคร่มาปลูกไว้นะครับเนี่ยก็นี่ มันอยู่ใกล้น้ำครับพี่น้องงามงามแหม สีไข่ยังสิงามแท้ แต่บ่ได้เอาไปกินจักเทื่อ เพราะชิตะซื้อมาแต่ตลาดตลอด <laughs> ไปซื้อผักซื้อเนื้อซื้อหยังก็ซื้อตะไคร่มานำนะครับตะไคร่อยู่ดีกันเลยบ่ค่อยได้เฮ็ด ตะไคร่ก็มีข่าก็มีพี่น้องตำเมี่ยงแซ่บๆเด้ ผู้ใดที่สั่งเสื้อไว้นะครับรอรับได้เลยนะครับพี่น้องแพ็ค ส่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือมื้อวาน ยามมื้อแลงก็ไปส่งสองกระสอบนะครับ เมื่อคืนก็แพ็คเพิ่ม สามกระสอบนะครับทั้งหมดที่มีรายชื่อสั่งจองเข้ามานะครับ เดี๋ยวเสาร์นี้บ่าวโทนจะไปไล่ ไอ้รายชื่อที่ยังบ่ทันได้ลงบ่ทันได้แพ็คนะครับ แล้วก็จะเริ่มทยอยแพ็คเพิ่มนะครับ จนกว่าจะหมดทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะครับ แล้วก็จะเช็คยอดเสื้อที่เหลือ ว่าเหลือแบบใดสีใดไซส์ใดแน่นะครับ จึงค่อยจะเปิดอีกรอบนึงนะครับ พี่น้องก็รอติดตามรับชมได้นะครับว่าจะมีเสื้อไซส์ใดที่ต้องการเหลือบอนะครับ แล้วก็จะมีทางต่างประเทศนะครับ ที่บ่าวโทนยังบ่ทันได้จัดส่งอีกหลายนะครับ รวมถึงทางชุดกิฟต์เซตนะครับ ที่มีตกหล่นกะยังบ่ทันได้จัดส่งให้นะครับ ผู้ใดที่รู้สึกว่าบ่ทันได้รับชุดกิฟต์เซตทักเข้ามาครับพี่น้อง ที่สั่งจองชุดกิฟต์เซตไว้แล้วบ่ทันได้ทักเข้ามาครับนะส่วนเสื้อหอบฝันกะยังมีเหลือนะครับ บางสีไอ้บางไส้ยังเหลือนะครับ เสื้อหอบฝันเสื้อลายขอพระราชทาน บางไส้ยังมีนะครับ แต่ว่าขอให้บ่าวโทนเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ก่อนจากมือสองมือนะครับพี่น้อง ส่วนลายใหม่สีใหม่ที่ทางแม่หน่อยได้สั่งมาก็คือสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ คาถาอุงอิงนะครับพี่น้องกะเสื้อน่าจะมาฮอดประมาณวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าจะมีใส่ใดสีใดแน่นะครับ ที่ได้สั่งมาแล้วจะเปิดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เป็นเจ้าของกันทางใดนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนเบิ่งคลิปวิดีโอรับชมคลิปวิดีโอกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สวัสดีสก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ